สวัสดีครับ สูตรหาค่าโวลต์นะครับ ที่อยู่ที่สอน MCS51 นะครับ สูตรหาค่าโวลต์นะครับ ก็คือสูตรก็คือ V เท่ากับ I คูณ R นะครับV ก็คือ V เท่ากับ I คูณ R หมายความว่า I ก็คือกระแสกระแสคูณความต้านทาน ก็จะได้โวลต์นะครับ V ก็คือแรงดันนะครับ แรงดันมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ส่วน I ก็คือกระแสนะครับ มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ ส่วน R ก็คือความต้านทานนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้ามีกระแสไหลนะครับ 8 มิลลิแอมป์นะครับ ผ่าน R ค่า 150 โอห์มนะครับ จะมีแรงดันตกคร่อมที่ R ค่า 150 โอห์มเท่าไหร่ครับ ก็ตามสูตรนะครับ V เท่ากับ I คูณ R ครับ เอากระแสคูณความต้านทานนะครับ กระแสก็คือ 8 มิลลิแอมป์นะครับ ตามโจทย์นะครับ 8 มิลลิแอมป์นะครับ กระแสคือ 8 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วโอห์มนะครับ โอห์มก็คือ 150 โอห์มครับ ตรงนี้นะครับ โจทย์อยู่ที่นี่นะ150 โอห์มนะครับ8 มิลลิแอมป์คูณ 150 โอห์มได้เท่าไหร่ครับ8 มิลลิแอมป์นะครับ 8 ตั้งนะครับ คูณด้วย 150 โอห์มครับ มิลลิแอมป์คูณด้วยโอห์มนะครับ ถ้าเป็นมิลลิแอมป์นะครับ คูณแล้วจะได้มิลลิโวลต์นะครับ I คูณ R นะครับ แต่เราเอา I เนี่ยค่ามันเป็นมิลลิแอมป์นะครับ เมื่อคูณแล้วก็ได้ค่าน้อยนะครับ ก็จะเป็นมิลลิโวลต์นะครับ นะ8นะครับ คูณ150นะครับ เท่ากับ ได้เท่าไหร่ครับ 1,200 มิลลิโวลต์นะครับ 1,200 มิลลิโวลต์เท่ากับกี่โวลต์ครับ1,200 มิลลิโวลต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เท่ากับ1นะครับ1โวลต์นะครับ 1.2 มิลลิโวลต์นะครับ เท่ากับ 1.2 โวลต์นะครับ ตรงนี้ครับ คำตอบคือ 1.2 โวลต์ครับ อย่างนี้นะครับ ผมจะให้ดู วิธีการวัดนะครับ วิธีการวัดนะครับ สมมติว่า เห็นไหมครับ อันนี้คือขา VCC นะครับ ขา 40 นะครับ อันนี้เป็น AT 89S 8252 นะครับ ผมจะลองวัดให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อ VCC นะครับ ผ่าน LED นะครับ แผ่น LED 1 ตัวนะครับ แล้วก็ผ่าน R 150 โอห์มนะครับจำกัดกระแสนะครับ ไหลเข้าไปในที่ขา 34 นะครับ อันนี้เราต้องเขียนคำสั่งให้เป็นซอสนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ เขียนคำสั่งให้เป็น sink นะครับ sink ก็หมายถึงต่อกราวนะครับ sink ก็เหมือนหมายความว่าเอาจมลงไปนะครับ sink แปลว่าจมนะครับ เอาไฟจากภายนอกนะครับ ไฟจากภายนอกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไหลผ่านไดโอดนะไหลผ่าน LED นะครับ ผ่าน R 150 โอห์มจำกัดกระแสนะครับ ที่8มิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้ ไหลเข้ามาที่ขา34ครับ เมื่อเราเขียนเป็น sink นะครับ มันก็จะกลายเป็นต่อกับ ground นะครับ ต่อกับ ground นะครับ มันจะมีผ่านความต้านทานภายในนะครับ แล้วก็มาลง ground ตรงนี้นะครับ เรียกว่ากระแส sink นะครับ ตรงนี้นะครับ เราวัดได้เท่าไหร่ครับ เราปลดออกจากวงจรนะครับ LED ปลดออกจากวงจรนะครับ แล้วก็ R150 ด้วยปลดออกจากวงจรหนึ่งขานะครับ เสร็จแล้วก็สายสีดำนะครับ สายสีดำนะครับ สายสีดำต่อเข้าที่ ตรงนี้นะครับ R150 โอห์มนี่นะครับ สายสีแดงนะครับ แล้วก็เสียบไปในช่องแอมป์นะครับ สายสีดำเสียบใช้ช่องลบไม่ต้องย้ายนะครับ ย้ายเฉพาะสายสีแดงครับ แอมป์ไว้ที่แอมป์นะครับ แล้วก็สายสีแดงมาจับไว้ที่ขั้วคาโทดครับ สังเกตยังไงว่าคาโทดก็มีขีดลบครับ มีขีดลบอย่างนี้เรียกว่าคาโทดครับ จับไว้ที่ตรงนี้ เมื่อจับไว้ตรงนี้แล้ว กระแสจะขึ้นมาที่8มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ใช้ดิจิตอลนะครับ ใช้ดิจิตอลในการวัดนะครับ ตามมาขึ้นมาที่8มิลลิแอมป์นะครับ เห็นไหมครับ ตามสูตรนะครับที่คิดนะครับ8มิลลิแอมป์นะครับ กระแส เมื่อกี้ที่บอกไว้นะครับ กระแสไหลผ่านไหล8มิลลิแอมป์ผ่าน R 150โอห์มคือยังไงครับ คืออย่างนี้ครับ กระแส8มิลลิแอมป์ก็คือตัวนี้ครับ ไฟนะครับ VDC ครับ5โวลต์นะครับ ผ่าน LED นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ กระแสไฟนะครับ มันจะวิ่งเข้ามาในนี้นะครับ วิ่งเข้ามาในมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ผ่านวงจรในดิจิตอลนะครับ แล้วก็ออกมาตรงขาสายสีดำนะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน R 150 โอห์มนะครับจำกัดกระแสไว้นะครับ จึงได้ค่า808มิลลิแอมป์ที่มิเตอร์นะครับ แล้วมาลง ground นะครับ เมื่อจากเราเขียนเป็น sink นะครับ มันก็จะกลายเป็น ground นะครับ มาลง ground นี้นะครับ ทีนี้ยังไงครับ เมื่อมันไหลผ่านอย่างนี้ กระแสนะวิ่งผ่านมานะครับ5โวลต์ผ่าน LED นะครับ ผ่านมิเตอร์เข็มนะครับไอ้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ผ่าน R 150 โอห์มมาลง ground นะครับ ground ที่ AT89S AT89S 8252 ตรงนี้นะครับ กระแสจะไหลอยู่ที่8มิลลิแอมป์8มิลลิแอมป์นะครับ เวลากระแสไหลนี่จะไหลทั้งเส้นนะครับ เป็น8มิลลิแอมป์ทั้งเส้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็8มิลลิแอมป์ตรงนี้ก็8มิลลิแอมป์ตรงนี้ก็8มิลลิแอมป์นะครับ กระแสมันจะไหลทั้งเส้นนะครับ8มิลลิแอมป์ แล้วจะมีแรงดันตกคร่อมที่ R 150 โอห์มนะครับ ตามสูตรคิดนะครับ8มิลลิแอมป์คูณ150 โอห์มนะครับ คูณ150 โอห์มจะได้แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ ตกคร่อม R ตัวนี้ครับ 1.2 โวลต์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องวัดแล้วนะครับ เรารู้2ตัวเราก็คำนวณอีกตัวได้เลยนะครับ แรงดันตกคร่อม R 150 โอห์มตรงนี้นะครับ 1.2 โวลต์ครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับผมครับ